โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีเหล่านักเก็บของทุกท่านนะครับ ที่เก็บของจนชำนาญนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Addon เก็บของอัตโนมัตินะครับทำให้การเก็บของของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายมาก วันนี้เรามาเริ่มที่หน้าเมนูนะครับ ต่างจาก เดิมนะครับ ที่เราไปเริ่มที่หน้าที่เข้าไปอยู่ในโลกแล้ว เพราะว่า Addon นี้มีความสามารถพิเศษเรื่องการ give item นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่า ไม่รอช้านะครับ เข้า map ไปเลย ก็คือหลังจากที่เราเข้าโลกไปแล้วครับปึ๊บ มันจะได้สมุดหนึ่งอันมานะครับ เป็นสมุดเกี่ยวกับการตั้งค่า Addon นะครับ อันนี้ผมทำไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับ Addon ของคนอื่นนะครับ แบบถ้าเป็น Addon แบบพูดถึงเรื่องการแบบไอเทมเข้าตัวอัตโนมัติ มันซ้ำเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งทำหรือว่าจากเว็บอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะซ้ำมากๆ ผมก็เลยต้องทำอันนี้มาเพื่อเป็นการตั้งค่าแบบเท่ๆไปเลยแบบใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นของคนไทยเองนะครับ ผมก็คนไทยนะครับ <laughs> โอเค เราไปพูดมากดีกว่าครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปดูการตั้งค่าเลยนะครับ สามารถถือสมุดนะครับ แล้วก็คลิกตรงไหนก็ได้นะครับ ค้างไว้นะครับปึ๊บ เพื่อเปิดเมนูนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเมนูเก็บของอัตโนมัติกับเก็บ อี เอ็กซ์ พี อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเก็บของอัตโนมัติเลยแล้วกันนะครับ โอเค รอสถานะนะครับ มีสถานะแจ้งแล้วครับ โอเค หลังจากนั้น เราก็เปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเอ่อว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเสกธนูนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ช้าไม่ให้มันช้านะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ ขออภัยที่ไม่ได้เตรียมของไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันใช้ของเยอะจริงๆในการทดสอบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะครับ ตอนนี้อ่าเราเปิดแค่เก็บของนะครับปึ๊บยิงไปเลย นี่ครับ ของเด้งมาแต่ อี เอ็กซ์ พี ไม่เด้งมานะครับ เราต้องเดินไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี เองนะครับ ชึบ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 ประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นแล้วผมจะใช้สมุดเปิดการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ ผมจะปิดเก็บของแต่มาเก็บ อี เอ็กซ์ พี แทนนะครับ สลับกันดูบ้าง โอเค สถานะก็บอกแล้วนะครับ เก็บไอเทมถูกปิด เก็บ อี เอ็กซ์ พี เปิดนะครับ วางได้เลย แล้วก็ใช้ไฮโดรยิงนะครับ นี่ครับ รอบนี้ อี เอ็กซ์ พี วิ่งมาหาเราแล้วนะครับ สามารถเก็บได้เลย แล้วก็ไอเทมจะไม่มานะครับ เพราะว่าผมปิดไว้นะครับ ต้องเดินไปเก็บเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์แบบเก็บทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้ง อี เอ็กซ์ พี และไอเทมนะครับ วางได้เลย เปิดใช้งานทั้งสองแล้วนะครับชึบรอดูนะครับ ไอเทมจะมาไหม โอเค ไอเทมมาแล้วนะครับ นี่เลย อี เอ็กซ์ พี ก็มาแล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งผมทำมาเพื่อแบบนี้ก็คือไม่ให้ซ้ำกับคนอื่นนะครับ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบเวลาเราแบบเก็บของแบบล้นกล่องแล้วอยากฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่อยากเก็บของพอพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี กับ monster อะไรอย่างงี้นะครับ ประมาณนี้ก็เลยผมก็เลยใช้มาใช้ใช้แบบนี้มานะครับ หรือว่าเราไปขุดแร่ได้แค่ อี เอ็กซ์ พี ไม่เอาถ่านแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาถ่านมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ฐานก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดการตั้งค่า เก็บแค่ EXP นะครับ แล้วก็ปิดเก็บของไปได้เลยปึ๊บรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าฐานมันมีมันมีเลเวลไหม มีนะครับ มี โอเคครับ แล้วก็ของมันจะไม่เก็บให้นะครับ แต่ EXP จะมาจะมานะครับ ถ้ามันอยู่ในระยะ ถ้าอยู่ในระยะไกลมันจะพุ่งมาเร็วนะครับ โอเค เดี๋ยว ถ้าผมเปิดเก็บของมันก็จะเก็บของ EXP ไม่เก็บให้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยดีกว่า แล้วก็ไปดูวิธีการติดตั้งนะครับ เพราะว่า Addon นี้มันไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากนะครับในการใช้ อันนี้ใช้ได้ทั้งฆ่า monster แล้วก็ขุดขุดนะครับ พวกขุดเหมืองขุดบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทำได้เลย เดี๋ยวผมเอาสมุดมาตั้งค่าดูก่อน มันรับรับรับแบบฟังก์ชันการขุดด้วยนะครับ นี่ ของก็จะวิ่งเข้ามาเข้าตัวแล้วเหมือนแบบแม่เหล็กนะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูโค้ดแล้วก็วิธีการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ โอเค มาถึงหน้าต่างโค้ดแล้วนะครับ ก็ การเก็บของแบบนี้นะครับ มัน logic เดียวกันกับของคนอื่นทำนะครับ มันมันคงต้องใช้ logic อื่นไม่ได้แล้วนะครับ ใครที่ว่าแบบเฮ้ยไปเอาโค้ดคนนั้นคนนี้มาหรือเปล่านะครับ มัน เอ พี ไอ เดียวกันนะครับ ซึ่งผมจะไปเปลี่ยนแปลงให้มันแบบต่างกันคงไม่ได้นะครับ เปลี่ยนได้แค่อ่า method มันนะครับ ก็คือฟังก์ชันมันหัวข้อฟังก์ชันมันเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่ผมเพิ่มมาก็จะเป็นอ่าเก็บของแบบมีเมนูการเก็บของนะครับ อะไรประมาณนี้ โค้ดนี้ผมอาจจะเข้ารหัสไว้นะครับ เพราะว่าก็ยากอยู่พอสมควรแล้วก็ตั้งใจทำนะครับ กลัวการเผยแพร่หรือการนำไปจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ โอเคครับ มาดูส่วนของวิธีการติดตั้ง Addon นี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้ง Addon สำเร็จแล้วก็กด Play ได้เลยครับ แล้วก็ Create New Create New World นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ Behavior Pack นะครับ ก็เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ Auto Inventory บี พี นะครับ นี่นะครับ กดเพิ่มไปได้เลย แล้วก็มาเช็คนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เช็คตรงนี้นะครับ พอเช็คตรงนี้มีแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับ นี่เปิดได้เลย เปิดประมาณนี้นะครับ นี่นี่เปิดประมาณนี้ อันแรกกับอันสุดท้ายไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วก็สามารถสร้างโลกได้เลยครับ เพื่อเข้าไปรับความสนุกจากการดูดของนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อทำ Addon ต่อไปนะครับ เป็น Addon ของคนไทยทำนะครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามีใครทำแจกบ้างนะครับ แต่ว่าผมรับจากคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์ได้เลย อันไหนที่ทำยากก็ใช้เวลานะครับ อันไหนที่ทำง่ายผมพร้อมทำให้เสมอนะครับ ถ้าผมไม่ติดธุระนะครับ ช่วงนี้ก็เจ็บคอนะครับ ก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้มาทำเรื่องของ Addon เท่าไหร่นะครับ พักผ่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย